สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมบัญชาชุมชัยเวชในเดินหน้าประเทศไทยนะครับวันนี้เราจะเดินหน้า กิน-เที่ยว สงกรานต์กระตุ้นเศรษฐกิจไทยครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังของผมนี้เนี่ยนะครับก็คือบรรยากาศการจัดงานเที่ยวปีใหม่ไทยได้กำไรสองต่อซึ่งเป็นงานที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้และเป็นงานที่พิสูจน์ได้เห็นนะครับว่าเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นั้นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับต่างประเทศนั้นบอกชัดเจนว่าไทยยังคงเป็นจุดหมายปลายทางการเดินทางมาท่องเที่ยวในเทศกาลสงกรานต์ของคนต่างชาติมากมายนะครับเพราะนี่จึงเป็นมาตรการกระตุ้นสำคัญในช่วงวันหยุดยาวของบ้านเรานั่นเองครับ สำหรับเดินหน้าประเทศไทยในวันนี้นะครับเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะงานเมื่อวานนี้ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ร่วมกับผู้ประกอบการภาคการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกว่า สามสิบ รายจัดงานเที่ยวปีใหม่ไทยกำไรสองต่อครับซึ่งจัดขึ้นตรงบริเวณทางเชื่อมด้านหน้าเข้าห้างเอ็มควอเทียร์เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศช่วงเทศกาลสงกรานต์ของไทยนะครับผู้ประกอบการที่มาเนี่ยก็มีทั้งโรงแรมชั้นนำสปาสวนสนุกได้นำแพ็กเกจออกขายในราคาพิเศษสุดแบบนาทีทองสายฟ้าแลบเมื่อวานนี้การจัดงานในลักษณะของการเพียงแค่เปิดขายเพียง สี่ ชั่วโมงเท่านั้นเรียกว่า Flash Sales นะครับและถ้าหากว่าจองซื้อในงานเมื่อวานนี้สามารถเดินทางท่องเที่ยวระหว่าง เก้าถึงสิบเจ็ด เมษายนก็ยังนำเอาใบเสร็จมาหักลดหย่อนภาษีได้ด้วยเมื่อพูดถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะการท่องเที่ยวในช่วงของสงกรานต์ซึ่งเรียกมาตรการสั้นๆนี้ว่ากิน-เที่ยว สงกรานต์ก็สามารถนำค่าใช้จ่ายมาหักลดหย่อนภาษีได้ในอัตราไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเพื่อเป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายในธุรกิจโรงแรมร้านอาหารในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับและก็เป็นการส่งเสริมกิจกรรมที่สำคัญในช่วงวันหยุดยาวของบ้านเรา เรามาดูกันต่อนะครับว่ารายจ่ายอะไรบ้างที่ท่านผู้ชมสามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้อันดับแรกก็คือค่าอาหารและเครื่องดื่มแต่ยกเว้นสุราเบียร์สองก็คือค่าแพ็กเกจทัวร์ในประเทศถัดมาคือค่าที่พักโรงแรมทั้งสามรายการนี้สามารถนำมาหักลดหย่อนภาษีได้ตามจำนวนที่จ่ายจริงนะครับแต่ว่าต้องไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและที่สำคัญจะต้องเป็นการใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้เท่านั้น อีกมาตรการหนึ่งที่มาพร้อมกันก็คือมาตรการด้านภาษีการท่องเที่ยวซึ่งคณะรัฐมนตรีนั้นก็อนุมัติต่ออายุออกไปอีกหนึ่งปีเต็มโดยมีผลย้อนหลังตั้งแต่หนึ่งมกราคมจนถึงสิ้นปีนี้เพื่อส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวและบริการในประเทศมาตรการนี้ก็สามารถนำมาหักลดหย่อนภาษีได้อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับโดยบุคคลธรรมดาสามารถนำค่าแพ็กเกจทัวร์ค่าโรงแรมมาลดหย่อนได้เท่ากับที่จ่ายจริงแต่ก็ต้องไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซึ่งถ้ารวมกับมาตรการกิน-เที่ยว สงกรานต์เท่ากับว่าท่านผู้ชมสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ถึง สามหมื่น บาทสำหรับสองแพ็กเกจนี้นะครับ แต่ถ้ากรณีที่เป็นเอกชนห้างร้านนิติบุคคลก็สามารถนำรายจ่ายจากค่าอบรมสัมมนาให้กับลูกจ้างเช่นค่าที่พักค่าห้องสัมมนาซึ่งสามารถนำมาหักค่าใช้จ่ายได้สองเท่าย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทั้งสองมาตรการนั้นจะต้องเป็นการเดินทางใช้จ่ายท่องเที่ยวภายในประเทศไทยเท่านั้นเองครับ มาตรการที่ออกไปนี่นะครับก็ส่งผลให้จะต้องมีตัวของเรื่องใบกำกับภาษีมาเป็นหลักฐานยืนยันในการใช้สิทธิ์หักลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับเรื่องนี้หัวใจทั้งสองมาตรการนั้นถือว่าเอกสารสำคัญที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยวคือใบกำกับภาษีครับในมาตรการช้อปปิ้งช่วยชาติในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาก็ตามซึ่งหลายคนไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้เนื่องจากการออกใบกำกับภาษีที่เกิดขึ้นนั้นไม่ถูกต้องครับก็ทำให้พลาดโอกาสสำคัญในการใช้สิทธิ์ตรงนั้นไปเราไปฟังกันครับ
ในช่วงสงกรานต์นี้กรมสรรพากรได้มีการออกมาตรการ
ครับ
กระตุ้นนะครับการจับจ่ายใช้สอย
อืม
ของ ภาคเอกชนนะ
ครับ
โดยที่เรามองว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเป็นช่วงที่ พ่อแม่พี่น้องปกตินะครับ
ครับ
จะแวะกลับไปเยี่ยมปู่ย่าตายาย
อืม
ไปเยี่ยมพ่อแม่นะครับซึ่งมีการเดินทางอยู่นะครับ
ครับ
และ มีคนเดินทางเพื่อท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์นะดังนั้นเนี่ยเพื่อเกิดให้เกิดการกระตุ้นแล้วก็เกิดความสุขความอบอุ่นในครอบครัวนะครับกรมสรรพากรก็เลยได้ออกมาตรการกระตุ้นในช่วงสงกรานต์โดย มีมาตรการว่ากินเที่ยวทั่วไทย
ครับ
แนวคิดเราคือตรงนี้นะครับ ซื้ออาหารนะครับพาญาติพี่น้องนะครับหรือว่าพ่อแม่นะครับไปทานอาหารนะครับร้านตามร้านอาหารตามภัตตาคารนะครับหรือซื้อแพ็กเกจทัวร์นะครับหรือไปพักโรงแรมค่าที่พักต่างๆนะครับซึ่งรายจ่ายเหล่านี้นะครับ สามารถนำมาหักลดหย่อนได้จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับโดยที่จะต้องมี หลักฐานก็คือเป็นเพียงใบกำกับภาษีนะครับ อย่างเต็มรูปที่ได้ออกในช่วงนั้นแล้วก็การจ่ายเงินก็ต้อง จ่ายเงินและใช้บริการในช่วงนั้นใบกำกับภาษีเนี่ย เป็นใบกำกับภาษีที่เรียกว่าใบกำกับภาษีอย่างเต็มรูปนะ
อือฮึ
หน้าตามันก็เป็นเพียงแค่หนึ่งมีคำว่าใบกำกับภาษี
ครับ
นะครับสองมีเล่มที่เลขที่สามมีชื่อที่อยู่ของผู้ออกใบกำกับภาษี
อือฮึ
สี่มีชื่อนะฮะที่อยู่ของผู้ที่จ่ายเงินค่าสินค้าและค่าบริการนะครับห้ามีชื่อบอกว่ารับบริการอะไรเป็นมูลค่าเป็นเงินเท่าไหร่
อือฮึ
หกเขียนว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเท่าไหร่ นะครับและรวมเท่าไหร่นะครับรวมเป็นเงินเท่าไหร่นะครับมีวันที่ ออกเมื่อวันที่เท่าไหร่
อือฮึ
นะครับเท่านี้เองครับ
อันนี้คือร้านค้าทั่วไป
ที่ที่จะออก
ร้านอาหาร
ร้านอาหารภัตตาคาร
ภัตตาคาร
โรงแรม
เมื่อมีใบกำกับภาษีที่ถูกต้องท่านผู้ชมก็สามารถจะนำใบกำกับภาษีนั้นไปแสดงต่อการหักลดหย่อนภาษีนะครับโดยเฉพาะมาตรการกิน-เที่ยว สงกรานต์นั้นชื่อบอกชัดเจนครับว่ากินเที่ยว อานิสงส์ที่จะเกิดขึ้นกับธุรกิจประเภทอาหารภัตตาคารต่างๆจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจนับเป็นการกระตุ้นทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ในส่วนของนักท่องเที่ยวด้วยติดตามรายงานพิเศษกันครับ
เรือภัตตาคารล่องลำน้ำเจ้าพระยาสัญชาติไทยรายนี้ เป็นที่รู้จักในหมู่นักท่องเที่ยวต่างชาติ ถึงความสวยงามทันสมัย และปลอดภัยได้มาตรฐานระดับโลก แต่กลับไม่เป็นที่รู้จักในหมู่คนไทยเท่าใดนัก ผู้ประกอบการจึงคาดหวังว่ามาตรการที่ให้ประชาชนนำค่าใช้จ่ายในการกินเที่ยวช่วงสงกรานต์ทั้งอาหารและเครื่องดื่มในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบเจ็ด เมษายน ไปลดหย่อนในการคำนวณภาษีตามจริง แต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั้น จะช่วยกระตุ้นบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยในประเทศให้คึกคักและเป็นโอกาสสำคัญที่จะทุ่มงบการประชาสัมพันธ์ ขยายฐานตลาดคนไทยได้ จากเดิมที่มีอยู่เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเตรียมปรับรูปแบบการให้บริการที่สอดรับกับพฤติกรรมการบริโภคของคนไทยมากขึ้น เช่นการล่องเรือทัวร์วัดในช่วงกลางวัน
ทำให้คนไทยเนี่ย หันมาเที่ยวประเทศไทยเราเองนะครับ ไม่ออกต่างประเทศอย่างที่ผ่านมาเราก็เที่ยวใกล้ๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยคนกรุงเทพก็ไม่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดเยอะทุกครั้งที่คนขอประกันภาษีเราให้หมดเลย นะครับเรามีความพร้อมครับเรื่องเรื่องการภาษีถ้าสำหรับคนไทยเราก็อยากจะให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึงสิ้นปีเลยต่อเนื่องไปเลยดีกว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันหยุด วีคเอนด์เลยว่าวันหยุดยาวอะไรเงี้ย
เมืองพัทยาแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์หรือหน้าเทศกาลซึ่งกำลังพลิกโฉมครั้งใหญ่ให้กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวของครอบครัว มีแหล่งท่องเที่ยวแมนเมดหรือที่สร้างขึ้นโดยมนุษย์มากมาย นับว่าได้อานิสงส์สองต่อ เพราะนอกจากมาตรการนำค่าใช้จ่ายช่วงสงกรานต์ไปหักลดหย่อนภาษีได้แล้ว ยังได้ประโยชน์จากการต่ออายุมาตรการลดหย่อนภาษีจากการท่องเที่ยวในประเทศอีกหนึ่งปี รวมสองส่วนหักลดหย่อนได้ไม่เกิน สามหมื่น บาท นับเป็นวงเงินที่เหมาะสม ไม่สร้างภาระให้ภาครัฐ และไม่เสี่ยงต่อการก่อหนี้ครัวเรือนมากเกินไป
ทุกอย่างเนี่ยมันกลับไปที่รัฐแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์เพิ่มมากขึ้น แล้วก็คนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนที่เสียภาษีถูกต้อง แล้วก็มันน่าจะช่วยในเรื่องของกิจการที่เข้ามาอยู่ในระบบมากขึ้นเราอยากให้ คนทุกคนเห็นในเรื่องของ การอยู่ในกฎหมายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็จริงๆ ถ้าเราพึ่งตลาดต่างประเทศมากๆเนี่ยมันทำให้ราคาเนี่ยถูกจำกัด ไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่เราขาย ไม่ได้เป็นตาม value แต่พอมาเป็นในเรื่องของตลาดประเทศไทยเนี่ยแล้วคนไทยรู้ value ของตัวเองเนี่ยเราก็จะทำให้การพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยดีขึ้น
ขอใบกำกับภาษีด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการนำค่าใช้จ่ายไปหักลดหย่อนภาษีบุคคลธรรมดานะคะ ก็เพียงแค่ยื่นบัตรประชาชนให้กับพนักงานเท่านั้นค่ะ ซึ่งมาตรการนี้นอกจากจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวให้เกิดการท่องเที่ยวซ้ำในประเทศแล้ว ยังเป็นกลไกในการคัดกรองธุรกิจให้เข้าสู่ระบบอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ และผู้ประกอบการก็จะได้เร่งพัฒนาการให้บริการด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ใบกำกับภาษีต้องมีรายละเอียดที่สำคัญ ได้แก่ชื่อสกุลของผู้ที่ต้องการนำไปหักลดหย่อน เลขที่บัตรประจำตัวประชาชน ที่อยู่ รายละเอียดโรงแรม หรือผู้ประกอบการท่องเที่ยว พร้อมทั้งแจกแจงราคาและภาษีมูลค่าเพิ่ม หากจองผ่านเอเจนซี่ต้องให้เอเจนซี่เป็นผู้ออก
การที่ไปเที่ยวเมืองนอกเนี่ยมันก็มีปัญหาในเรื่องของ flight delay หรือว่า ค่า rate อัตราแลกเปลี่ยนของเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีรถของเราเองน้ำมันก็ถูกลงเนาะแล้วก็ ไปก็สะดวกจะไปจะกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราอยากไปออกท่องเที่ยวมากขึ้น จากเดิมที่บางทีเราเราอาจจะเหมือนกับมีงบประมาณในการท่องเที่ยว พอมีมาตรการนี้เราก็รู้สึกว่าเออสามารถที่จะ ประมาณการแล้วก็วางแผนเพื่อที่ใช้จ่ายแล้วก็เอาไปหักลดหย่อนได้ด้วย ก็อย่างปีที่ผ่านมาก็เอาไปใช้ได้
ไม่เพียงสร้างแรงกระเพื่อมในการบริโภคให้เกิดการหมุนเวียนเม็ดเงินเท่านั้นแต่ยังดึงความเชื่อมั่นในการบริโภคให้กลับมาได้ด้วย
ขอบคุณครับคุณพันธิดาครับนั่นเป็นรายงานพิเศษที่ทำให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่ามาตรการนี้ออกมาได้ประโยชน์กับทุกฝ่ายแล้วก็มีข้อคิดเห็นข้อนำเสนอแนะในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับความน่าสนใจของมาตรการการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงสงกรานต์นั้นยังมีประเด็นอยู่นะครับซึ่งตอนนี้ผมเข้ามาภายในบูธและได้พบกับนี่แหละครับท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับคุณยุทธศักดิ์สุภสรครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่อยู่ที่
โอ้วันนี้ในบรรยากาศงาน
สยามนิรมิตด้วยกำลังนั่งคุยกันอยู่นะครับครับ
อ่านี่แหละครับเห็นไหมซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอันนี้คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นในงานที่จัดไปเมื่อวานนี้คือเที่ยวปีใหม่ไทยได้กำไรสองต่อนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ช่วงของการสงกรานต์เรามีมาตรการกระตุ้นหลายอย่างโดยเฉพาะมาตรการกิน-เที่ยว
ครับ
สงกรานต์ท่านผู้ว่าประเมินยังไงครับว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้ยังไงเป้าหมายเป็นยังไงครับ
ครับ เดิมเนี่ยเรากระตุ้นว่าในช่วงระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด เนี่ยนะครับก็จะมีคนมาเที่ยวประเทศไทยประมาณสักสองล้านกว่าหมายถึงว่าทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศนะครับ
ครับ อ๋อฮะ
ต่างประเทศเนี่ยประมาณสักห้าแสนรายได้ในช่วงนี้ประมาณสัก หมื่นห้าพันนะครับซึ่งตัวเลขที่เราทีแรกเนี่ยคำนวณคิดว่าจะเพิ่มเนี่ยประมาณสัก
ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอรัฐบาลออกมาตรการออกมาในการกระตุ้นโดยเฉพาะในตลาดคนไทยด้วยกันเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราอาจจะเห็นตัวเลขเนี่ยเพิ่มไม่น้อยกว่า
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง
โอ้
สิบสามถึงสิบเจ็ด เพราะจริงๆมันก็เป็นมาตรการจูงใจและอย่าลืมนะครับว่า
ใช่
ไม่ได้ว่าใช้เฉพาะช่วงถึงวันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด เท่านั้น
ครับ
ยังขยายต่อมาตรการในยังลดหย่อนภาษีไปจนถึงสิ้นปีด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เองผมคิดว่ามันสร้างกำลังซื้อให้กลับมาได้นะครับก็น่าจะเห็นตัวเลขที่เติบโตจากปีที่แล้วเนี่ยประมาณสัก
อ๋อ อ่าฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ครับคุณชาครับ
ครับเพราะฉะนั้นในแง่คนไทยเที่ยวในประเทศอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญ
ครับ ครับ
มีแนวโน้มไหมครับว่าจะต้องปรับเป้าหมายนี้เพิ่มขึ้นนะ
เออตอนแรกเราก็ลังเลอยู่นะครับว่าจริงๆเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเราคิดว่าน่าจะมาสักแปดแสนล้าน
ครับ
สำหรับตลาดในประเทศนะครับ
อ่า
แต่ดูกำลังซื้อดูตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมานะครับในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยซึ่งตัวเลขเนี่ยเพิ่มมาสัก
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของคนเที่ยวเนี่ย
อ่า
เราก็อาจจะมองไปที่ประมาณสักเก้าแสนล้านสำหรับปีนี้ครับเพื่อที่จะเป็น เสบียงตุนไว้สำหรับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยในช่วงครึ่งปีหลังครับ
ครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นการกระตุ้นสำหรับเที่ยวในช่วงปีใหม่ไทยเทศกาลสงกรานต์นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถึงจะจบช่วงสงกรานต์ไปแล้วแต่เชื่อว่าทอทอทอคงจะมีมาตรการกระตุ้นต่อ
คือตอนนี้เนี่ยตลาดในประเทศเองต้องถือว่ามีความสำคัญโดยเฉพาะนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการเสริมสร้างความเข้มแข็งจากภายใน
ครับ ใช่ครับ
นั้นเราต้องการให้คนไทยเนี่ยเที่ยวกันมากขึ้นและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับเมืองไทยเนี่ยผมว่า
อ่า
ต้องเรียนว่ามันมีอะไรที่มันต้องไปค้นหากันมากนะครับทั้งในมุมมองในเรื่องของการแสดงอย่างสยามนิรมิตเองนะครับ
อืม
อาหารถิ่น
อ่าใช่
นะครับหรือแหล่งท่องเที่ยวตามชนบทท้องถิ่นนะครับซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นเทรนด์ของโลกเลยในการที่ท่องเที่ยวเข้าไปในท้องถิ่นต่างๆนะครับก็อยากจะเชิญชวนในขณะเดียวกันเนี่ยตั้งแต่หลังสงกรานต์ไปทุกเดือนทท.จะจัดแคมเปญนะครับอย่างเช่นพฤษภานี่ก็เที่ยวก่อนเปิดเทอม
ครับ อ่า อ่า อ๋อ
นะครับมิถุนายนนี่เป็นเรื่องตะลุยทานอาหารถิ่นกัน
โอ้ฮะ
นะครับ กรกฎาเนี่ยก็เป็นเรื่องของเป็นเส้นทางบุญเพราะประเพณีเราเยอะนะครับ
ครับ
สิงหาแน่นอนที่สุดต้องพาคุณแม่เที่ยวครับ
ใช่
แล้วสำหรับกันยาส่งท้ายสำหรับคนที่เกษียณก็จะเป็นเที่ยวกันก่อนเกษียณหรือเป็นการเที่ยวตามแบบวัยเก๋า
ครับ โอ้ฮะ
นะครับนั้นโปรแกรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยผมคิดว่าเข้มข้นแล้วก็อยากจะให้พี่น้องคนไทยเนี่ยออกมาเที่ยวกันเยอะๆครับ
ครับเพราะฉะนั้นมีอะไรที่จะฝากกับท่านผู้ชมเดินหน้าประเทศไทยที่ตอนนี้ชมกันอยู่ทั้งประเทศสำหรับสงกรานต์นี้ออกมาเที่ยวกันเถอะท่านว่าฮะ
ครับ ครับสงกรานต์นี้ก็อยากจะให้ออกมาเที่ยวกันนะครับ ไปเที่ยวชนบทกันเพราะเป็นวันครอบครัวเป็นวันของผู้สูงอายุด้วยนะครับประเพณีไทยงดงามนะครับประพรมน้ำกันแต่ขอนิดนึงว่าต้องร่วมใจกันประหยัดน้ำนิดหนึ่งนะครับแล้วถึงแม้ว่าจะเสร็จสิ้นสงกรานต์ไปแล้วก็อยากขอเชิญชวนพี่น้องคนไทยนะครับไปเที่ยวกันชนบทไทยมีความสวยสดงดงามอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่แล้วก็มีความน่าสนใจหลายๆอย่างนะครับเที่ยวไทยเศรษฐกิจก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองชุมชนนะครับก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับก็การท่องเที่ยวก็จะพร้อมจะเป็นกำลังสำคัญในการช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจตามนโยบายรัฐบาลต่อไปครับ
ใช่ ครับท่านผู้ชมครับเดินหน้าประเทศไทยเราหมดเวลาลงแล้วนะครับแต่ว่าการท่องเที่ยวยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ได้รับการเปิดเผยจากท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกับผมวันนี้ในเดินหน้าประเทศไทยออกไปเที่ยวกันนะครับจับจ่ายใช้สอยกระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเราที่สำคัญปีใหม่ไทยกำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยในวันนี้ผมบัญชาชุมชัยเวชและท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยลาท่านผู้ชมกันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอให้เที่ยวแล้วมีความสุขนะครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้ว่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมาก